โอ้
โต
ปิ้งปลาดุก
โตมันโตเตรียมไปเอาแล้วบ่
เนี่ย ครับ
บอกมันแล้ว
ส้มตำน้ำบาน
มากินข้าวนำกัน
แก่ไม่แล้วลุงไม่ลุง
บ่ทันกินดอกเดียวเดี๋ยวกำลังปิ้งอยู่
<laughs>
<laughs> เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมแล้วลุงทองว่าเตรียมพร้อมแล้วลุงทอง มีผ้าเมนูส้มตำปิ้งปลา ลุงทองไปชมกันครับ
นี่มันต้องซ้ำนี้ ลูกบึ้บบึ้บมันก็ดำปึ๊บปึ๊บ
ตำบักหุ่งครับมันนี้
ขนาดปลาดุกว่าบ่มันแต่ปลาดุกยาม
เมนู
ยังมันอยู่
ส้มตำพริกลงกัน ปิ้ง
ตำไว้รสเดียว
ปลา ปิ้งปลากับลุงทอง เผ็ดจะน้อยเด้อลุงทอง
เอารสกินได้
บ่เผ็ดแห้งหรอก
บักหบหาหบหาฉันกินได้ให้ก็กินได้
เดี๋ยวเลยบัด
จำมันพอดีให้เด็กน้อยกินน้ำโอ้ยมันบ่เสียจังเนี้ย
แล้วจะปิ้ง
โอ้ยคักเอ้ย อันแนวติดเหมแซ่บเลิกแซ่บคำนะเด้ เด้อ
มาบัดนี้ รูปเป็นเล่งเลยดิ ลาเลย
นั่นเขาว่อนกินนี่แห้งแซ่บครับ อยาก
เจ้ามีดไหมแม่ลุง มีดหน่อยมีบ่ ผมลืมเอามีดมา
มีหลายที่สุดบ้านหลังนี้แต่ว่า
เอามีดหน่อยไหม
มันสิบ่อัน มาเจาะ
มีปูดองปูดอง นี่ปูดองมาเลยบัด มีหน่อยแล้วมีหน่อย
เอาบ่เด้อ
เอ้โอ้หนังติดหนังแล้ว
บาดรถนี่ถ้าโกโกโก มันหัวหล่อได้มีตัว
ไปอุ้ยหามึง ตำบักหุ่ง
กด เสียบ
จวดเลย หมูคนได้บ่ หอมลุงเว้ย หอมหอมหอม
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แซ่บลุงมามา
เดี๋ยวว่างแล้วลองเบิ่ง
ซอนมามีบอกโอ้ลืมซอนไป
มัน ขึ้นไปหลายเที่ยเดี๋ยวเอาแต่เมียว
อ่ะพอแล้ว
แต่เมียว โอ้ย
เดี๋ยวซอนแล้ว อ่ะ ลุยเลยบัดนี้ แซ่บเลยครับ ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาบัดนี้ มาแซ่บๆร่วมกันบัดนี้ครับ ลุงทองนี่แหละ มามามา แซ่บแท้บัดนี้นะ